โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนายสมคิดแพงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก สรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก ได้มีการขับเคลื่อนงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดร 1เป็นที่ 1 ดังนี้ 1.1 มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา 1.2 การพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนทั้งรูปแบบ on-site และ on-hand ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป 1.4 ส่งเสริมพัฒนาสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด 1.5 มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก มีการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีระบบโครงสร้างบริหารงานสถานศึกษา 2.2 การพัฒนาบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน เช่น ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายภาระงาน มีกิจกรรมนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมดังนี้ 3.1 มีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนตามหลักการบริหารรูปแบบเลี่ยมโมเดล โดยอาศัยกระบวนการ PDCA ในการควบคุมหลักการบริหารและมุ่งเน้นการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน 3.2 มีการพัฒนาสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนา เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการปุ๋ยหมักอินทรีย์ โครงการทักษะอาชีพตัดผมชายหญิง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกมีการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายดังนี้ 4.1 การพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงให้เกิดพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4.2 มีการจัดระบบให้บริการสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน เช่น โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ด้านที่ 5 ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ เพื่อรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 มีการนำความรู้และทักษะนวัตกรรมที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 และผลงานอื่นๆอีกมากมาย จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่ได้รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ ผู้อำนวยการสมคิดแพงจันทร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลจากการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ จะส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ส่งผลแก่นักเรียน ซึ่งผู้ที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป